ไปเที่ยวแต่แกก็เล่นไม่ไปเ no. ด้อเนาะแค n นอตในเฟซบุ o กแค่ n อตดูตัวทำวิดีโอสดบอกบอกบอคอยถูกคอยถูกคอยถูกบล็อกบล็อกวิดีโอสดพี่นอ้องคอยก็เลยเปิดบัได้เลยถ้าปั่นรถเหรงขณะนี้ฝนรินนะคะ ขนาดนี้ฝนริ้นหน่อยหน่อยไปทำไมแบบซีตาตัวนี้ทำไมอโอ้ยฟัวไฟพาไฟแดงอีกแล้วพี่น้องประจำเลยยานจากมือหนึ่งยุ่ววะ คนฟินแถดแ,แต่เหตุผิดกฎจราจรเอฮิวพาผู้นาย,เน,นยเนี่ยังไม่ได้อ่ะมาสนอสัวมาลายเน่นเตะแกตมาออนว้าวท่ามือคนฟินเหตุแบบนี้แหละ <laughs> ย่เนื้อรวยเหม่น, <laughs> ค,นคนไปคนพาคาไฟแดงเสร็จแล้วกัน มาถาเมียคือเก่าจากสิบา้ามากเห็นอย่างดีบอดีขันรถเขาพับมาเบรกประท่านโอ้ยอ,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 อยากสิดเลยฝนรินหน่อยๆนะคะขณะนี้สวัสดีพอ่อแม่พี่น้องทุกคนเ้ยค่ะขอบพระคุณทุกทุกคนที่เข้ามาฮักมาเบิ่งค่อยนะคะคอยเล่นนั้น คอยเลียนร่ายสดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเฟซบุ๊กข่อยเขาบอกเขาบอกมาห้ข่อยลงวิดีโอข่อยกับโมลูคือกันมาเป็นยังนะคะบอกชั่วข่าวพท่นมาด้พี่น้องจะข่อยไปเห็ดอีนยังติดรถเขาโมลูเมื่อวันอาทิตย์ข่อยกับแข่งแข่งเห็ดอาหารแล้ว คอยอยากอ่อนโซดให้พี่น้องคอยได้เบิง้งคันว่ามันทายได้คันว่ามันเปิดได้มื้นั่งก็สิเปิดให้เบิ้งด้วยค่ะคันเปิดบ่ได้กอกโอ้ยอ้วนอ้วน,วนเปิดเกลี้ยโอ้ยพี่ดื่มคอยแตกมันงช่แตกได้ โอ้ยโอ้ยมันล่งกระแทกว่างหันไหมแตกเลยไปเคียวแล้วไปกันเต่าก็ฝนริ่มหน่อยๆอากาศดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย,อย,อยแตกอีกซะเนาะ แตกมากเลยยูเฮ้ยไปย้อนขาเลยไปน,น้ำมูก็ปนใจเมียะยากมา <c oughs> <c oughs> อไรเอออันผู้เพิพ่นบอกว่าทายเห้เบิ้งแน่ว,ว่าง่้มรถจักรยานเบรก <c oughs> เบรกแบบใหนะคะ่ะใอจะทายเห้เบิ้งเด้อเบินแบบนี้เด้อพี่น้อง เปรยข้ายุตข้าพุมนดาลิงดาลิงสต็อกนิตันบิดทงว้าวดีดี่าชอบฟังตอกันเลยบบดนี้วัน my drink is Ricky ม้นโย่ r c k y อุกซี่มีน่า NT m i กียร์เกียร์ย่เกียร์ย่เกียร์โอยโอย Tiedätkö mitä nämä tekee? En minä tiedä. Joo, tämä on. Kun saa laittaa tänne aua ja tämä. Tämä tekee heti. I don't know. Noi, tyhmä. Tyhmä. No, se siinä. Nyt äkkiä auki. No niin, kaikki. Ei kaikki, voi, voi nopeasti ไปตนุอย่าอย่าแกแก่อย่า่อย่า่อย่าแก่อย่าแก่อย่ก่อยก่อย่ย่อยอยยย่อย่าแก่อย่า่าแก่อย่าาแก่อย่าแก่อาแก่ก่อย่าแก่อย่าอย่าอย่าาแก่อ่าแอย่าาแก่อย่าแก่อยยแกก ja, ik heb de zesbulakje reposa. ik no lieve. Oké, okay. jullie hey, jutoppen, jullie jutoppen, jullie jutoppen, jullie live. Oké. jutoppen, Youtube! jutoppen, jullie jutoppen, youtube. jullie jullie YouTube, jullie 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 YouTube. jullie jullie เอ้อ้เบียร์ละนึกไลตัไอีลเล่น้เกนลิเวเอโว่นึบก็สกาเฟซบุ๊กออนล็อกมินูนวิดีโอเอโวไล่ตาว่าหันไอ้กาล็อกล็อกกีคนถามว่าอถไทยวิดีโอสดบอกบอก็อันวิดีโอสดไทยก็ได้เราว่าเขาล็อกเขาล็อกวิดีโอคอย

Kalau ja <laughs> telat <laughs> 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 have one video ready right YouTube. You and you have. มาเมี่อ่มาเยอะอือเดสาเสียละยชมาชมันตาปายอย่กช่โยกกระสือว่าว่าวสูฟังวานดาราคนนี้ฉันไปดื่มน้ำเขาอาย่ห่ากี่บูดัตนี่ฉันไปดื่มน้ำเขามาย่ห้ากีบูดัตไปพอเราอยุท็กอย่าปอตาอืเดส

On tää auto on? puhelin sanoo on 16. Mutta siellä, siellä sanoo sano 25. Mikä on? Mikä no, tämä On lannin? oikea tämä ehkä puhelin. Puhelin oikea. No mitä saa tunne? Onko 25 vai 16? 12, 16. Ei ole sitä. Ei oo kylmä. Ei ole kylmä. niin, ei mutta kylmä. ei oo 25. Kään. Tämä on hmm. höpö, höpö. Minkä? Joo. Ei ole. jos on 25, niin mä laittaa paita pois. Kato suomalainen pitkä, pitkä. Kaimalainen lyhyt, lyhyt. <laughs> บอกคน elim, rather, ฟินใส่เสือแขนยาวเก่งขายาวคนไทยเสือ <fuego> สั่นเก่งขาสั่นนี่ต่อยไม่หยาบิ่นต่อยแต่มาเล่นนี่กระนู้นกระนู้โอ้นูยุ่ง เาบอกฟ้าเปิดแล้วคนบ้านนี่ดื่มเป็นนัตโตเรียอันดับหนึ่งเลยดื่มกับดูดบุรีคลิปนี้บ่มีสาระอีหยังดอกเล้อพี่นหนองไล่สาระนะคะมาทักทายกันซื้อ,อเดี๋ยวพอพักพ่ออีหอยังเราจะทายห้เบิ่งอีก

เที่ยวเที่ยวเที่ยวปั่นจักรยานเล่นกันนะคะพี่น้องคุณบึงชมว,วิวทีวทัศ เคยเอยขอท้ายเห็นมูเจ้าเบิ่งไล่ตั้งเด้อเพราะว่ามันถือง่ายถ้าเป็นไล่นอนถือลำบากค่อยรถบนี่คือวิธีการปั่นจักรยานขอโทษด้วยค่ะที่ถ้ายเห็บเบิงขานะคะเพราะว่ามีคนขอมาว่าถ้ายเห็บเบิงแน่ย่ำปั่นจักรยานมันเบรกแบบไรนะคะ ย้ำนี่เท่ากับปั้นเท่ากับถีบไปเรื่อยๆบัดย้ำเท่าบัดย้ำเท่าสิเบรกเท่ากับเศร้าเบรกแล้วเท่ากับเขายึดไปจังสี่นะคะเขายึดเขายึดจังสี่ uh huh. เพราะว่าโศของจักรยานบานเขามันถอยหลังบ่ได้นะคะเพราะเาขายึดถอยหลังมันก็เป็นเบรกเลยนี่แหละค่ะเอามาบอกเพราะว่า <laughs> นีแฟนครับเป็นคอมาเนาะคะ่ะก็เลยจัดให้นะคะ หมาใส่คิีมอีกย่างคือหนาไซส์แค่์คอยใส่คิีมธรรมาดาค่ะพี่น้องว่าไดนแมน่นคิีมแยงอีกอย่างมากไม่เลยบางที่เป็นคิีมคิีมท่าหนาสีแดงของร,ร,รอรอล่อนบอก่ซื้ออย่างวะเอื่องกับบัตรนะคะ่ะกับกับคิีมท่าผิวเด็กน้อยใส่ท่าได้ทั้งตัวทั้งหนานะคะ แปรฟุน้นจบพี่น้องหน้าข่อย็่อยใสย,ยังมากไม่เลยค่ะบางที่ข่อยมีเงินนะจะคอยข่อยซื้อเซรั่มนะคะซื้อเซรัมม่มทาทาเซรัมร่มแล้วก็ทาแปรงฟ้นแค่นั้นค่ะจบเซรั่มแบบใดแบบใดเอยก็ใส่ได้เบิดนะคะเพราะว่าหน่าข่อยมันโแพคเด้อพี่น้องผิวคนผิวคนเท่าแต่แต่ละผิวมัน,อนโอคกอกมนเนาะค่ะของข่อยมันใส่ได้ทุกอย่างคู่แล้วคุ้นคน มาใส่น้ำใส่ตามเพิ่อนเพิ่นก็บอกว่ามันคือบ่ดีมันคือบอ่เป็นคือโตคนเฮาเลือดบ่คือกันแล้วอีกอย่างผิวบ่คือกันพร้อมเ้อพี่น้องเด้อครูเพิ่นใส่ถือครูเฮาใส่บ่ถือก็มีนะคะมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้เนดะ้อพี่นอ้องอีกเบาบรรยากาศตามหลังสองคนเลย <laughs> ไปเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะเด้อวันนี้ไรสาระนะคะพอมีอย่างค่ะรักและเคารพพอมีพี่น้องทุกคนเลยบ๊ายบาย